เด็กชายกล้าอายุ สิบเอ็ด ปี เป็นเด็กอารมณ์ดี สนุกสนานร่าเริง กล้าอยู่ที่บ้านสวน บ้านของกล้าร่มรื่น มีต้นโพธิ์ใหญ่โดดเด่นให้ร่มเงา เป็นที่โปรดปรานของทุกคนในบ้าน สวนหลังสวนหลังบ้านของกล้ามีต้นกล้วยหลายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยไข่ และยังมีพืชผักสวนครัวอีกมากมาย เช่น พริก มะเขือ ตะไคร้ ข่า โหระพา และอื่นๆ กล้าภูมิใจมากที่พ่อได้รับการคัดเลือกจากองค์การบริหารส่วนตำบล ให้ไปอบรมเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง จากเกษจากเกษตรอำเภอ พ่อได้นำความรู้จากการอบรมมาเพาะปลูกพืชผัก และดูแลรักษาจนได้ผลผลิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม นอกจากนั้นพ่อยังได้ให้คำแนะนำช่วยเหลือเพื่อนบ้านในเรื่องการเพาะปลูก ทำให้พืชผักเป็นอาหารประจำครัวเรือน และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของทุกคนในหมู่บ้าน วันหนึ่งพ่อชวนกล้าให้ไปสวนกล้วย กล้าเห็นกล้วยสุกเหลือง พ่อกับกล้าช่วยกันตัดกล้วยหอมที่สุกเครือใหญ่ไปขาย พ่อบอกว่าป้าแดงแม่ค้าในตลาดสั่งไว้ ได้เงินให้กล้าไปโรงเรียน กล้าบอกกับพ่อแม่ว่าจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย และจะเห็นคุณค่าของพืชพันธุ์เหล่านี้ กล้าให้สัญญา